คุณผู้ชมครับเชื่อว่าหลายคนรู้จักกันเป็นอย่างดีครับสำหรับเจ๊มิ่งช่างซ่อมพัดลมดาวติ๊กต็อกคนดัง ซึ่งล่าสุดนะครับเหมือนจะมีดราม่าเกิดขึ้นแล้ว เมื่อมีสาวเจ้าของร้านน้ำรายหนึ่งครับออกมาฉะเดือดเจ๊มิ่งเพราะพฤติกรรมที่ทำกับเธอมันเกินจะรับได้ Facebook ของสาวรายหนึ่งครับออกมาโพสต์โดยมีรูปของเจ๊มิ่งเป็นภาพประกอบ ซึ่งมีการเบลอหน้าเอาไว้มีการเอาดอกไม้เนี่ยมาแปะที่หน้าของเจ๊มิ่งเอาไว้ และก็บอกว่ามันรอนานแค่ไหนทั้งที่เสร็จแล้วแถมเดินเอาไปให้บอกไม่เอาแล้วสันดานนิสัยแบบนี้หรอสั่งแล้วไม่จ่ายเงินเดินหนีอารมณ์เสียบอกรอนานมีพยานเขาเห็นมันนานแค่ไหนถึงกับไม่จ่ายเงิน25 บาทเองนะเจ๊เสียดายที่เคยเป็น FC มาที่ร้านก็เอาเสื้อผ้ามือสองให้ไปใส่ฟรีๆเอาไปไม่ขอบคุณสักคำแถมขนไปครึ่งราวใส่ได้ไม่ได้ก็เอาไปหมดห่อไปไม่ใช่แค่ตัว2ตัวและไม่มีคำขอบคุณอ๋อดังหรอยิงหรอนี่คนบ้านเดียวกันนะคนที่นี่รู้นิสัยอยู่นี่เหรอวะคนดังมีตัง25ยังไม่จ่ายรอนิดหน่อยสั่งและเดินหนีมาจากไหนคะป้านิสัยแบบนี้เขาเรียกอะไรบ้าหรอบ้ารู้มากดีไม่ว่าทั้งที่น้ำมันเสร็จแล้วใส่ถุงให้แล้วไม่ถึงวินาทีมึงได้แดกแต่ไม่รอร้อนสาวรายดังกล่าวยังบอกอีกนะครับว่าโหยดังจริงมาจากไหนมาทำแบบนี้ได้จ่ายเงิน25 บาทอะใหญ่โตจากไหนทำนิสัยแบบนี้ก็สะทุนคนเขาเห็นทุกคนแต่ฉันไม่สนแหมได้เลยอยู่ใกล้ๆจะเอาน้ำฟาดหน้าให้หน้ามึนดีจัง FC ดูเอานะนิสัยแบบนี้หรอที่ควรนิยมถ้ายังทำไม่เสร็จไม่ว่านี่ใส่น้ำแข็งใส่ถุงเหลือแค่ยื่นให้แล้วเดินหนีไม่บอกเดินตามไปประมาณ19เดินที่รถแห่เพื่อนบอกเขามาส่งน้ำหันมาบอกว่าไม่เอาได้เหรอเจ๊ยิ่งใหญ่จากไหนดังแค่ไหนทำไม่ทันใจไม่ว่ากูทำเสร็จแล้วเดินหนีทำไมตังไม่จ่ายและก็เห็นว่าทำเสร็จแล้วด้วยแถมเดินไปให้มึงบอกไม่เอาได้เหรออีป้าอย่าบอกว่าบ้าคนบ้านิสัยดีๆเขาก็มีนี่มันสันดานละ25 บาทไม่เยอะแต่มันไม่ใช่ไหมที่ทำแบบนี้สั่งแดกแล้วไม่ทันใจมึงร้อนมึงเดินหนีทุเลศแล้วบอกดังรวยเงินเป็นล้านที่คุยกูจะบอกนะถ้าดีกูให้ฟรียังได้เลยเหมือนเสื้อมึงขนแบบไม่ใช่ตัวสองตัวหอบยัดหลังรถรีบขนรีบไปไม่ขอบคุณอันนั้นไม่ว่าแต่นี่เกินไปมึงทำกับคนทำมาหากินแบบนี้หรอวิเศษแค่ไหนมึงก็ไม่ควรทำแบบนี้มึงไม่ได้บ้ามึงบ้ารู้มากถึงสั่งน้ำกูได้ขับรถได้บ้าแบบไหนบ้ารู้มากไง คนบ้าไม่จำเป็นต้องสันดานแบบนี้เนอะคนนิสัยดีเขาก็มีผ่านหน้าหรือเจอที่ไหนกูด่าที่นั่นกูไม่ผิดกูไม่ยอมบาท2บาทก็กำไรกูหาแดกมึงมาทำแบบนี้หรออีป้าเจ๊คนดังและรวยมากสั่งน้ำแก้กระหายร้อนไม่พอใจเดินไม่เอาไม่จ่ายเดินตามสะบัดหน้าเดินหนีถุยแฮชแท็กล่าสุดบล็อกเฟซปิดกั้นการมองเห็นกูละฝากถึงมันด้วยนะไม่จบง่าย25 บาทนี่แหละจะทำให้ดูแฮชแท็กกระจอกชิบหายอย่างไรก็ตามครับภายหลังการโพสต์ของสาวรายนี้นะครับก็มีหลายคนเข้ามาแสดงความเห็นครับไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์แรกบอกว่าอาจจะเป็นเพราะแกดังมั้งคะก็เลยเป็นแบบนี้ก่อนจะดังไม่ถึงเดือนหนูยังช่วยค่าน้ำมันรถแกอยู่เลยพอดังปุ๊บบล็อกเฟซเฉยแบบดังแล้วหยิ่งไรงี้เสียใจที่เคยเป็น FC เคยสงสารแต่แกทำตัวแบบนี้จบเลยอีกคอมเมนต์บอกนะครับว่าเสียดายเสื้อผ้ามากเลยค่ะเอาไปขายมือสองยังได้เลยให้คนแบบนี้คำขอบคุณสักคำยังไม่มีอีกคอมเมนต์ครับบอกว่านึกว่าผมเจอคนเดียวมีครั้งหนึ่งแกขับรถผ่านผมหวัดดีแกและแกมองผมเป็นอากาศเลยแกเห็นนะแต่แกหยิ่งเมินใส่คิดในใจดังแล้วหยิ่งไว้อีกคอมเมนต์ครับหลานเราไปทำผมเจอแกที่ร้านทำผมหลานกำลังจับโทรศัพท์จะเล่นหรือจะขอถ่ายรูปแกตอบกลับมาว่าจะทำอะไรไม่ให้ถ่ายถ้าถ่ายเอามา500หลานหุบยิ้มแทบไม่ทันจากนั้นเลิกอินเลยอีกคอมเมนต์บอกนะครับว่าเห็นน้องแถวบ้านบอกว่าอาเขาเจอจะขอถ่ายรูปโดนด่าชักสีหน้าใส่หลานเราเจอจนไม่กล้าลงไปถ่ายรูปกลัวโดนด่า อย่างไรก็ตามครับภายหลังกลายเป็นเรื่องราวดราม่าครับก็พบว่าล่าสุดเลยในเพจเจมิ่งช่างซ่อมพัดลมนะครับมีการโพสต์ใบแจ้งความพร้อมกับระบุว่ามีคนมากล่าวหาหมิ่นประมาทใส่ร้ายเจมิ่งถ้ายังไม่หยุดพฤติกรรมดังกล่าวจะฟ้องร้องคดีให้ถึงที่สุดโดยในใบแจ้งความนะครับเขียนเอาไว้ว่า 27 พฤษภาคม 2568 เวลาประมาณ 13:40 น.ร้อยตำรวจเอกอดิศรแสนทวีสุขรองสารวัตรสอบสวนสภ.น้ำยืนแจ้งว่านางสาวสมสวินจะเมลัมแจ้งว่าได้มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งโพสต์ Facebook พร้อมกับรูปภาพของผู้แจ้งและก็ข้อความซึ่งอาจทำให้ผู้แจ้งได้รับความเสียหายและข้อความดังกล่าวได้มีผู้แชร์ไปยัง Facebook ทำให้ผู้แจ้งได้รับความเสียหายและอับอายเป็นอย่างมากจึงมาแจ้งความลงบันทึกประจำวันเพื่อเป็นหลักฐานและถ้ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นอีกเธอจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดเอาเป็นว่าติดตามกันต่อแล้วกันนะครับว่าหลังจากนี้แม่ค้าร้านน้ำจะเอายังไงต่อจะเดือดต่อไหมเพราะว่าล่าสุดเนี่ยเจมิ่งแจ้งความแล้วส่วนจะเป็นยังไงนั้นจบกันด้วยดีหรือไม่รอติดตามครับ